จะโดดเหรอ
พี่ไม่ต้องมาห้ามเลย ออกไป
เปล่าเปล่าไม่ได้ห้าม แค่จะขอนาฬิกา นะ เดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ขอนะ โอ้ย <laughs> โอ้โห สวยจัง ใครให้มา
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เดี๋ยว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  รองเท้าด้วยสิ นะ ขอ โอ้โห ขัดซะเงาแวบเชีย แล้วตังค์กับมือถืออะ มีเปล่า ทำบุญทำบุญ <laughs> โอ้ย โห มีแค่เนี้ย <laughs> ที่เหลือไม่มีค่าเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย โทรศัพท์เข้า เฮ้ยของใครอ่ะ
เดี๋ยวผมรับเอง สวัสดีครับ
พ่ออาม่าถามว่าจะมารับหนูหรือยัง พ่อร้องไห้ทำไมคะ
อ๋อพ่อไม่ได้ร้อง พ่อไออ่ะ
หนูรอพ่อกินข้าวอยู่นะ
เดี๋ยวพ่อรีบกลับไปนะครับ รอพ่อแป๊บนึงนะ